ค่ะตอนนี้ขบวนนักกีฬานะคะทัพนักกีฬาทั้งเก้าหมู่บ้านกำลังเคลื่อนตัวออกจากสนามแล้วนะคะ ก็นำทีมโดยพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลถ๋ำแข้นะคะผู้ถือป้ายโครงการและป้ายตำบลนะคะ และวงดุริยางค์โรงเรียนมัธยมตระการพืชผลในวันนี้นะคะ อำนวยการฝึกโดยท่านผอ.จิรายุทธอักษรพิมพ์นะคะผู้ควบคุมและผู้ฝึกสอนนะคะท่านเกียรติพิรุณชนเมืองโขนะคะดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งนะคะน้องโตโต้นะคะดรัมเมเยอร์ไม้สองน้องปีใหม่ดรัมเมเยอร์ไม้สามน้องขนมจีนนะคะยิ่งนะคะ ลำดับต่อไปนะคะเป็นทัพนักกีฬาจากโรงเรียนอขออภัยค่ะจากบ้านป่าหอยนะคะ ผู้ถือป้ายหมู่บ้านนางสาวปริดาหลงชินนะคะดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง เด็กหญิงธิดาพรคุณโพงนะคะเด็กหญิง ราการลดานาคสุข เด็กหญิงรุ่งทิวาอุปธรรม ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นายวงศกรคำโทเด็กหญิงทิพาพรทีรัว ผู้ถือพานพุ่มนายตรตการรักมาก เด็กหญิงอัศพิยาสาทองผู้ถือธงสีนายอัตพลนาคสุข และผู้จัดการทีมนะคะอำนวยการสร้างนะคะ นายสุขสันต์นาคสุข นางรัชดาวันนาคสุขนางนงคราน รีศรีนะคะ โดยท่านเรืองวิทย์นาคสุขนะคะอำนวยการสร้างนะคะอำนวยการสร้างนะคะในส่วนของ ทัพนักกีฬาจากโรงเรียนบ้าน เจ้าหน้าที่ช้าหน่อยนะคะเจ้าหน้าที่ช้าหน่อยนะคะไม่ต้องเร่งนะคะไม่ต้องเร่ง ตอนนี้นะคะทีมคณะดรัมเมเยอร์นะคะสาวงามนะคะ กำลังโชว์การ
ค่ะบ้าน นางสาวพรพิพัฒน์ค่อนทองนะคะดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งเด็กหญิงสิริกัญญาละมิโส ไม้สองนางสาวสกุญญา สุกัญญาเชื้อเท้าและดรัมเมเยอร์ไม้สาม นางสาวระวีวันแก้วกนกนะคะผู้ถือป้ายพระบรมฉายาลักษณ์นางสาวสุดารัตน์เชื้อเท้า นางสาวปลายฟ้า สละหอมนะคะ ผู้เชิญธงประจำหมู่บ้านนะคะ นายทะนากรคงมีค่ะ
สำหรับหมู่เจ็ดนะคะก็ควงคทาอย่างมืออาชีพนะคะ สวยงามมากนะคะก็นำทีมโดยท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดและท่าน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำแข้นะคะท่านวิทยาไม้น้อยนะคะ สวยงามมากนะคะผ่านพ้นไปแล้วในส่วนของบ้านห้วยทีหมู่เจ็ดนะคะบ้านห้วยทีเหนือนะคะ
กำลังเคลื่อนเข้ามานะคะเป็นขบวนพาเหรดของบ้านโนนสำราญนะคะ ผู้ถือป้ายนางสาวกัญญา ศรีค่ะดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งนางสาวภาสินี ภูมิปาริวงศ์นะคะดรัมเมเยอร์ไม้สองนางสาวประภาพรสำเภาดรัมเมเยอร์ไม้สามนางสาวธิติชยายิ่งยงค่ะ อ่านะคะมีมีมีนะคะมีเพิ่มเข้ามาอีกนะคะอ่าไม้ที่สี่นะคะดรัมเมเยอร์ไม้สี่นะคะเด็กหญิงพานุพงษ์แสงวงศ์นะคะ
สุดยอด สุดยอดอลังการงานสร้างอีกแล้วนะคะท่านประมวลสักเผาและท่านสมรักไม้น้อยนะคะ
ค่ะที่เด็ดของบ้านโนนสำราญนะคะอยู่ที่ดรัมเมเยอร์ไม้สี่นะคะ
ส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของโนนสำราญนะคะ เออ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  แสดงออกอย่างสร้างสรรค์นะคะเป็นเวทีที่สร้าง
ค่ะ ขบวนต่อไปเป็น ขบวนพาเหรดของบ้านสำราญนะคะผู้ถือป้ายหมู่บ้านนะคะนางสาวณัฐินีบุตรโคตรค่ะ ผู้ถือธงสีนางสาวเมธาการลวดทองเด็กหญิงกันศินีเทือกเท้าเด็กชายจตุพรไม้น้อย เด็กชายภาคินพันโสมเด็กหญิงอรพินทรวารีพัฒน์เด็กหญิงคาซิสาแสงวง ค่ะอำนวยการสร้างโดย ท่านศรีธาทองหล่อนะคะแล้วก็ ท่าน จินตนานพศรีค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่สามค่ะ อ่าต่อไปเป็นขบวนพาเหรดของบ้านถ้ำแค่นะคะผู้ถือป้ายนางสาวสุชานันท์สิงห์กล้าดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งนางนางสาวอัชราวดีสารพันธ์เด็กหญิงศิริดาสมสงวน เด็กหญิงอริสราหลักคำค่ะ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายสราวุธโลมรัตน์ ผู้ถือพานพุ่มเด็กชายอัธริศ ทองไทยเด็กหญิงสิรินดาอบ อันนี้อำนวยการสร้างโดยท่านกำนันรังสรรค์กรพันธ์นะคะและท่าน ทอง ทองศรีแพทย์จันทร์ค่ะ ของอบตหมู่ที่หนึ่งนะคะ
ลำดับต่อไปนะคะขบวนพาเหรดจากบ้านห้วยจีใต้ค่ะผู้ถือป้ายนะคะเด็กหญิงสุชาวดีทีรวมนะคะดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งนางสาวพันนภานารักษ์ไม้สองนางสาวสุพรรณษายี่เข่งและไม้สามเด็กหญิงนัทนัชยายี่เข่งนะคะ ท่านปราศจากมีที่เด็ดนะคะเมื่อกี้คือทีเด็ดท่านปราศจากเองนะคะ
ท่าน อำนวยการสร้างนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นขบวนพาเหรดของบ้านคำแคนนะคะ ค่ะผู้ถือป้ายหมู่บ้านนะคะนางสาวธนิษฐาโคตรพันธ์ค่ะดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งนางสาวนภัสสร แสนสานะคะ นายธีระ พรคุณศักดิ์ค่ะ นายการธี ผู้ถือป้ายนะคะ นางสาวปาลิดามีหิริดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง นางสาวจิราภา อุทานุเคราะห์นางสาวพุทธรัตน์ก้อนศิลา นางสาวดาริทิพย์ดาราทิพย์ภูคภาคและนางสาวรุ่งทิวาโคธานะคะ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นายนพเก้าแสง ทวีสุขนางสาวนันทนาเทียมทัศน์ ผู้ถือพานพุ่ม นายจัตุพรวงมั่น เด็กหญิงสุ
และท่านสมรักไม้น้อยค่ะ
ผู้ถือป้ายพระบรมฉายาลักษณ์นะคะเด็กหญิงภาวดีสับเภาค่ะ เด็กหญิงปณิดา เช่นนิย มินิมายนะคะ
ยังไม่จบนะคะยังไม่จบมีต่อนะคะ
ผู้ถือไม้พุ่มนะคะเด็กหญิงสุกันสราไม้น้อย เด็กหญิงรัชปรียายิ่งยงค่ะ ผู้ถือธงสีประจำหมู่บ้าน เด็กชายเจษฎาพร
เออสุดยอด
ดาวผา เด็กชายภูมิพัฒน์
อันนี้คือภาคสองนะคะควงคทาภาคสอง
เด็กชายภูมิพัฒน์คำแดง เด็กชายทวัชชัยมหานิน เด็กหญิงการพิชาประทุมทอง และเด็กหญิงจารวีมหานินนะคะอำนวยการสร้างโดย ท่านสมรักไม้น้อยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกค่ะ และท่านสอบตประมวลสำเภานะคะ ค่ะต่อไปเป็นขบวนพาเหรดของบ้านโนนสูงนะคะ ผู้ถือป้ายหมู่บ้านเด็กหญิงวนินตา กองยิ่งค่ะดัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง เด็กหญิงช่อนันทิดาคำแดงดัมเมเยอร์ไม้สองเด็กหญิงช่อนินการคำแดง และดัมเมเยอร์ไม้สามเด็กหญิงการผู้นั่งช้างนะคะ เด็กชายวราพรบุญเกลี้ยง เด็กหญิงวราวริศราเปรม วัฒนากรนะคะ ผู้นั่งบน ช้างด้านบนนะคะ ควานช้างนายฉลาดวงมาบุตรสิงห์นะคะ
ค่ะสวยงามมากนะคะทั้ง ทัพ สาวงามผู้ถือไม้คทานะคะถือป้ายแล้วก็ผ่านพุ่มทุกท่านนะคะโดยเฉพาะสาวงามบ้านถ้ำเต่านะคะ สุดยอดมากคัดมาเลยนะคะนี่
ค่ะเป็นขบวน
คัดมาเลยรุ่นนี้อายุรวมกัน สามพัน ปีนะคะ
ขบวนพาเหรดมีเศรษฐกิจพอเพียงร่วมด้วยนะคะ
อันนี้คือขบวนช้างขบวนม้านะคะสุดยอดอลังการมากนะคะ
นำโดยขบวนม้านะคะ
ขอแนะนำนะคะปีหน้าค่ะวัวควายนะคะช้างม้าวัวควายครบนะคะท่านบุญเลิศสารคาม สุดยอดมากนะคะช้างนี้ต้องตรวจสอบว่ามาถูกต้องไหมคะ นำเข้าถูกต้องไหมคะที่ผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษค่ะขอโทษด้วยขอโทษด้วยค่ะ โอ้โห
เสียงเสียงมาก่อน ค่ะ ขบวนสุดท้ายนะคะ ขบวนนางรำนะคะนำโดยรพสตถ้ำแค่นะคะแล้วก็ทีมงานอสมตำบลถ้ำแค่ทุกท่านนะคะ มาในทีมชุดสวยงามนะคะขาวชมพูนะคะสดใสมากนะคะวันนี้
ค่ะขอบคุณท่านผอ.วนิตยาสร้อยคำนะคะ และทัพนักกีฬาที่เวอร์วังอลังการที่สุดในวันนี้นะคะ